สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูคื่นช่ายครับ ผมจะพามาดูว่าคื่นช่ายเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษ ก็คือข้อดีของมันกับข้อเสียของคื่นช่ายเนี่ย มันคืออะไร เพราะว่าผมทำผักสลัดกับคื่นช่ายเนาะช่วงนี้ ก็จะทำแบบนี้ไปตลอดเลยเพราะว่าในส่วนของผักสลัดผมมีลูกสวนทำให้เยอะอยู่แล้ว ก็เพียงพอสำหรับ อ่าความต้องการของลูกค้าของผมแล้ว วันนี้ก็เลยจะพามาดู คื่นช่ายครับว่า มันดียังไง มันยากตรงไหน มันแบบไหนยังไง มันจุกจิกไหม เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องมาดูครับ มาดูคื่นช่ายกัน อันนี้เป็นชุดชุด ต้นที่ผมจะเก็บวันนี้ วันนี้ผมจะเก็บหกกล่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจ ผมปลูกผักชีนี่นะผมเก็บมันไว้ทำไมเนี่ย วันนี้ผมก็ต้องเคลียร์แล้วแหละครับ น่าจะอร่อยเนาะ แต่ต้นอายุยังไม่เยอะหรอกครับ ผักชีคือ ตอนที่เพื่อนๆถ้าเพื่อนดูคลิปผมบ่อยๆก็จะเห็นตอนที่ผมปลูกเนาะ แต่ผม แค่อยากจะลองแบบ ลองความรู้ตัวเองเฉยๆ แต่ที่ปลูกก็นี่คื่นช่าย ปลูกง่ายขายคล่อง พามาดูครับว่าคื่นช่ายมันง่ายยังไง มาดูข้อดีของมันก่อน ข้อดีเวลาเพาะคื่นช่ายเนี่ย ผมจริงๆเนี่ยผมเพาะแค่สองรุ่นเองนะ ผมปลูกไป ร้อยลังกับ หนึ่งร้อยแล้วก็บวกอันนี้ไปอีกแปดสามยี่สิบสี่เกือบร้อยห้าสิบลังแล้วนะครับ ผมเพาะแค่สองรุ่นเองแต่ว่าข้อดีมันเป็นอย่างนี้ คือผมเพาะเนี่ยผมไม่เป็นเนาะ ไม่กล้า ไม่โกหกหรอก เนี่ย มันจะมีหลายรุ่นแล้วผมก็แยก การแยกของผมก็คือเอาต้นใหญ่ออก เอาต้นใหญ่มาใส่รวมกัน ต้นใหญ่มาใส่รวมกัน แล้วก็ไปปลูกต้นที่เล็กมันก็ค่อยๆโตตามก็แยกไปเรื่อยๆแยกไปเรื่อยๆมันจะประหยัดมากเลย มันจะประหยัดไอ้ เมล็ดพันธุ์มาก อันนี้ของผมนะ หลายๆคนก็บอกว่า ถามบอกผมว่า ไม่ต้องหรอก เอาต้นใหญ่ปลูกเลย เพราะเวลาแยกไปมันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมลองดูไม่เป็นไรครับ แยกเอาต้นใหญ่ไปลงก่อนได้ อันนี้ข้อดีนะครับ คือแยกต้นใหญ่ไปลงก่อนได้ อย่างที่สองคือน้ำปุ๋ยผมแทบไม่ได้ใช้ รุ่นแรกที่ผมปลูกเนี่ยผมใช้น้ำปุ๋ยมือหนึ่งเลย แต่รุ่นหลังมาเนี่ย เนี่ย อันนี้คือรุ่นหลังนะผมเก็บไปแล้วรุ่นนี้ผมเก็บไปแล้วผมก็ปลูกซ้ำไปอีก รุ่นนี้ผมจะเติมน้ำเปล่าไปไปซ้ำจากที่เราเก็บผักแล้วเนี่ย ก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปอีก แต่บางอันก็ไม่เติมน้ำเปล่า เติมน้ำจากอันเนี้ยตักอันนี้มาใส่เลย ตักจากผักสลัดมาใส่เลย ซึ่งมันง่าย มันประหยัดมากเลย ตักมาใส่ ตักมาใส่ แต่การเติมน้ำเปล่าแล้วเติมน้ำปุ๋ยไปเลยเนี่ย ผมเติมปุ๋ยแค่จากปกติผมสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเนาะ ผมปลูกผักสลัดกับคื่นช่ายเนี่ยผมใช้ปุ๋ยเท่ากัน ผมลองใช้เท่ากันดูมันก็ได้ มันก็ใหญ่อยู่นั่นน่ะ แล้วทีนี้ผมก็เติมไปแค่กล่องละอย่างละหนึ่งร้อยซีซีแค่นั้น จากปกติหนึ่งร้อยหกสิบเนาะผมเติมน้ำเปล่าแล้วก็เติมน้ำปุ๋ยไปแค่หนึ่งร้อยหกสิบแค่นั้น เว้นแต่ว่ากล่องไหนที่ ผม เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ น้ำเปล่าผมเอาน้ำปุ๋ยมาเลยผมก็ไม่ได้เติมปุ๋ยผมทำแบบแบบนั้นแหละ ทีนี้ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเอ้ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออายุของผักเนี่ย ซึ่งมันจะโตขนาดไหนก็ช่าง เราสามารถ เก็บไว้ ลากยาวไปได้อีกมันไม่เหมือนผักสลัดผักสลัดพอ ถึงอายุหนึ่งที่ต้องเก็บเกี่ยวช่วงอายุเก็บเกี่ยวมันสมมุติว่ามันอยู่แปดวันเนี่ย เราต้องเคลียร์ให้หมดถ้าเคลียร์ไม่หมด ปัญหาเลยแต่คื่นช่ายลากยาวไปได้อีกเนี่ยข้อดีของเขา ข้อเสีย ข้อเสียนะก็คือนี่มาดูเลย พอต้นสักระยะหนึ่ง ต้องมาเติมน้ำแต่การเติมน้ำรอบสองผมเติมแค่น้ำเปล่านะครับต้องหมั่นดูดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยน้ำมันลดนี่มันแห้งเนี่ยนี่ต้องเติมนะครับเนี่ย แต่ข้อดีอีกอย่างคือเวลาเติมมันเติมเต็มได้เลยมันไม่เป็นไรเนี่ยก็ต้องมาเติมน้ำซ้ำเดินเปิดเดินดูแล้วก็ต้องเติมประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เผื่อมันพลาดถ้ามันพลาดเป็นยังไงนี่ แต่นี่ไม่ใช่ว่าเพราะว่าผมพลาดเติมน้ำนะครับ ถุงดำรั่ว มดกัดครับรอยแบบนี้ แค่นั้นครับแต่ถ้าถุงดำรั่วแบบนี้เปลี่ยนแค่นั้นครับก็หมดปัญหา ต้องหมั่นดูนะครับ อ่ะทีนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่า ผักเอออายุเก็บเกี่ยว ห่างกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับอันนี้เก็บไปก่อน ห้าถึงเจ็ด วันแล้วค่อยเก็บตัวนี้ไปตามถ้าปลูกรุ่นเดียวกัน อันนี้นับจากที่ลงกล่องนะไม่ใช่นับตั้งแต่ผมเพาะเมล็ดนะเพราะเพาะเมล็ดเนี่ยงอกช้ากว่าผักสลัดเยอะเลย เดี๋ยวพามาดูว่ามันหนักแค่ไหน มาเดี๋ยวหาต้นใหญ่ๆไปอวดหน่อย ให้ดูโอ้เหมือนป่าดงดิบเลยโอ้อันนี้เยอะมากเลยนี่ อันนี้ดีกว่า วันนี้หนักกว่าเดี๋ยวก็ว่าผมเอาต้นหนักไปอีกอ่ะหยิบง่ายนี่แหละมา ไปดูกันครับว่า หนึ่งกอเนี่ย มันหนักสักเท่าไหร่ ไม่ยาวไม่เกินหนึ่งฟุตครับเนี่ยยาวอยู่สวยอยู่ มีพี่คนนึงบอกผมว่า พี่แกอยู่ไซโยกเนาะแกทำด้วย ของพี่แกเนี่ย เจอของแกเจอปัญหา ไอ้พี่เขาเจอปัญหา ราใบจุดบ่อยเพราะที่นั่นน่าจะอากาศชื้นมากเลย พี่บอกว่ามีพันธุ์เขียวกับพันธุ์ขาวอันนี้ผมไม่แน่ใจผมก็ฟังพี่แกมาทีนึง พันธุ์เขียวอย่างเงี้ย มันจะแข็งกว่าพันธุ์ขาวแต่ผมก็ลืมไปครับว่าพันธุ์สีเขียวเนี่ยชื่ออะไรพันธุ์สีขาวชื่ออะไร ถึงขีดไหมเนี่ย เกือบถึงขีดครับ น้ำหนักก็แค่นี้แหละ น่าจะสามต้นสองขีดนี่แหละ ถ้าสามต้นสองขีดหนึ่งกล่องผมปลูกกี่ต้นลืมดูดิ เดี๋ยวมันนับให้ดูน่าจะยี่สิบต้นครับโดยประมาณหนึ่งกล่องนะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งกล่องผมปลูกยี่สิบต้น ถ้ามันสามต้น สองขีด อันนี้ก็ได้แค่เจ็ดขีดแค่นั้นเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้ประมาณหกเจ็ดขีดแค่นั้นครับ อืมก็ไม่ได้หนักมากมายแต่แต่แต่ว่า ตัวเนี้ย อายุมันก็ยังไม่ได้ถึงเท่าที่ควรเท่าไหร่หรอก จุ่มน้ำก่อนนะครับเวลาเอาไปลงไม่งั้นนะรากมันจะฟูแล้วลงยากมากเลย เอ้าลืมรูอีกอ่ะนี่ตรงนี้ ไป อืมประมาณนี้ครับ ผมก็จะเน้นเวลาเราใช้น้ำปุ๋ยเก่าเนี่ย เอามาปลูกต่อ มันก็จะประหยัดต้นทุนแต่ถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากก็ ซื้อมา ใส่ปุ๋ยปลูกปกติก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่ผมผมเสียดายน้ำปุ๋ยผมมันเหลือเนาะเออพอมาปลูกอันนี้เราจะได้ตักใส่เนี่ย ถ้าเห็นอาการอย่างเงี้ย ไม่ต้องเดาหรอกครับรู้เลยน้ำในกล่องนี่ครับ อ่ะ เติมยังไงเดี๋ยวผมพามาดู บางทีก็เพื่อนๆว่า เฮ้ยใครจะกล้าเอาน้ำเก่ามันแต่การเอาน้ำปุ๋ยเก่ามาใส่เพื่อนๆต้องดูนะครับว่า ถ้าเกิดช่วงนั้นเนี่ย มันผักเป็นราใบจุดเนี่ยอย่าใช้นะครับไม่งั้นจะได้งานเลย ถ้าเพื่อนเอออีกอย่างหนึ่ง ถ้าเจอฝนสาดฝนอะไรเนี่ย หลายคนว่ามันปัญหาแต่ผมก็ยังไม่เจอนะครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออยังไม่เจอนะปัญหานั้นแต่ว่าของผมมีพลาสติกคลุมครับถ้าไม่มีพลาสติกคลุมผมก็ไม่กล้าทำหรอกเพราะผม ก็แอบดูว่าแอบคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาทำเขาก็บอกว่าถ้า แดดไม่ได้เอ้ยถ้าหลังคาไม่ได้อย่าปลูกนะเดี๋ยวได้งาน นี่ฮะผมก็เอาเมื่อกี้เป็นน้ำที่ จากคื่นช่ายที่เก็บนะผมก็เอามาเติมเนี่ย ถ้าเติมแล้วก็เติมให้เต็มไปเลย อืม นี่ตักอีกรอบ นี่ครับแบบนี้ เรียบร้อย อีกหนึ่งสัปดาห์ก็มาเดินดูอีก เป็นอีกก็ใส่อีก ส่วนชุดนี้จริงๆผมก็จะย้ายมารวมๆกันเนาะต้นที่โตๆมา เอาไว้ที่จะ เก็บขายรุ่นเดียวกันเพราะว่าจะได้เคลียร์ให้มันโล่งแบบเนี้ยพอเคลียร์โล่งเป็นชุดแบบนี้เสร็จเราก็จะได้ล้างทำความสะอาดถ้วยทำความสะอาด ฝากล่องแล้วก็ ปลูกใหม่ในรอบต่อไป อันเนี้ยผมเห็นรังด้านข้างเนี่ย เหมือนน้ำไม่ถึงผมก็เลย เติมน้ำหน่อย นี่จริงๆด้วย นี่ครับแบบนี้ แค่นี้อย่าไปคิดมากครับ ปลูกผักให้รอดก็คือเราต้องใส่ใจแค่นั้นเองแต่รายละเอียดบางอย่างผมเป็นคนที่ เน้นผลลัพธ์นะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยผมไม่เน้นเท่าไหร่ ผมเน้นผลลัพธ์ว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันต้องออกมาเออโอเคสวยว่าจะเป็น ผักสลัดหรือเป็นคื่นช่ายก็แล้วแต่ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ มาสรุปให้ฟังครับ ข้อเสียของเขาก็คือต้องหมั่นดูน้ำ หมั่นดูน้ำบ่อยๆเลยเพราะมันกินน้ำเยอะมากส่วนข้อดีมีเยอะครับ ข้อดีคือไม่ต้องเป็นน้ำใหม่ก็ได้แล้วก็ อายุผักเนี่ยลากยาวได้ไม่ค่อยไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ต้นเวลาเราเพาะมานี่แยกได้หลายครั้งมากเลย หนึ่งต้นสองต้นสามต้น ปลูกกี่ต้นนี่ผมก็คุยกับหลายๆคนที่ทำนะครับก็บอกอย่าปลูกอย่าเกินหกต้นผมก็ลองดูเหมือนกัน มันก็โอเคอยู่ที่ไซส์ประมาณสี่ห้าต้น ถ้าหกต้นมันก็จะจะแน่นเกินไปเนาะเดี๋ยวผมดูต้นที่มันดึงออกง่ายๆเลย นี่อย่างตัวนี้ต้นใหญ่ๆก็มีแค่สามต้นนะครับเนี่ย อันนี้แค่สามต้นนะ ไหนต้นกอไหนที่มีหลายต้นหน่อย ถ้าจำนวนต้นเยอะเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่นะครับ มันแย่งสารอาหารกันเนาะหลักการมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายหรอกครับ อันนี้สี่ต้นครับ สี่ต้น สี่ต้นก็กับสามต้นถ้าเทียบน้ำหนักผมว่ามันมันไม่ไม่ไม่หนีกันนะ ไม่หนีกันเท่าไหร่ อ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูคื่นช่าย หลักๆก็ดีครับเพราะว่าตลาดตรงนี้แล้วแต่ว่าตลาด เออตลาดคื่นช่ายขายที่ไหน ผมส่งต้นอ่อนทานตะวันให้แม่ค้า แล้วทีนี้เขาขอคื่นช่ายผมก็ชั่งใจอยู่นานพอสมควรว่าผมทำผักสลัดเนาะ ผมกังวลเรื่องว่า หน้าร้อนผมจะมีผักให้ลูกค้าหรือเปล่าส่วนหน้าฝนหน้าหนาวผมไม่กลัวหรอก หน้าร้อนเพราะลูกสวนผมบางคนนะบ้านเขาร้อนมากแล้วก็หลังคาเขาต่ำมากมันก็จะมีปัญหามากเลยผมก็กังวลแต่ผมมาคิดอีกทีนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำได้อยู่ถ้ามันไม่พอเราก็ขยายโรงเพิ่มอีกเรามีพื้นที่อยู่ ก็เลยจัดคื่นช่ายให้เขาแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกครับได้แค่ร้อยลังแค่นั้นก็พอเป็นรายได้เสริมได้เพราะเวลาผมไปส่งต้นอ่อนทานตะวันเนี่ย มันก็ไปได้แค่ต้นอ่อนทานตะวันเนาะแต่ถ้ามันมีอันนี้ไปด้วยสมมติว่าต้นอ่อนทานตะวันไปห้าโลอันนี้ไปห้าโลมันก็เป็นสิบโลเพื่อนๆตอนนี้ที่ขายกันอยู่ราคาเท่าไหร่ของผมได้ไม่เยอะนะผมทำคลิปวันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาปีหกแปด ผมขายส่งให้เขาเขาให้ผมราคาเจ็ดสิบบาท แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาหรอกครับ ก็ขายได้ก็แค่นั้นนะครับอย่างน้อยก็เราไม่ได้ทำหน้าเดียวถ้าทำหน้าเดียวรอแค่อย่างเดียวรายได้มันก็ทางเดียวแต่ถ้าอย่างนี้มันก็หลายทางหน่อยก็ดูปรับใช้เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ